สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้หยงหยีมีเมนูกับแกล้มหรือจะเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ หมูเส้นทอดงานั่นเองค่ะ เรามาดูวัตถุดิบก่อนนะคะ ก็จะมีเนื้อหมูนะคะนี่ หยงหยีซอยเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็มีแป้งโกกีนะคะ งาขาวค่ะ แล้วก็รสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราหมักหมูก่อนนะคะ วันนี้หยงหยีใช้หมูหนึ่งกิโลนะคะ ใส่รสดีลงไปค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ นี้ก็ตามด้วยแป้งโกกิ แป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ลงไป สามช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วนะคะ สุดท้ายเติมงาขาวของเราลงไปค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าอีกรอบนึงนะคะ ทีนี้ก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ หนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนะคะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ทีนี้เราจะนำหมูเราลงมาทอดค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันรอให้ร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วเอาหมูเราลงเลยค่ะ ทอดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูเราสุก เดี๋ยวเราให้กลับมาดูกันค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้หมูของเราก็นี่สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวไปจัดใส่จานชิมกันค่ะ
มา เปิ่มกันเลยทีเดียวนะครับ มือเปิบแบบนี้เลย เดี๋ยวชิมสดๆก่อน ใช้ได้ใช้ได้ จิ้ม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  ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบายเย้